สำหรับชาวราศีกันย์นะครับอ้าวเรามาดูกันนะว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับนะเราเองเนี่ยต้องพึงระวังเรื่องอะไรกันบ้างนะครับอ่ะมาดูเป็นแนวทางมาดูเป็นไกด์ไลน์นะครับเอา นะเรื่องแรกอ่ะบางคนบอกขึ้นมาเป็นไพ่เทียนเนี่ยมันต้องระวังอะไรวะอาจารย์นะครับผมมองงี้แล้วกันเนาะจริงๆแล้วเนี่ย บางคนก็ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญแต่บางคนมันก็ว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญนะแต่ผมมองว่าบางทีเนี่ยถ้าเราพลาดเรื่องนี้ชีวิตเปลี่ยนเลยทีเดียวเขาบอกว่าคุณเอง นะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของฟืนไฟนะครับฟืนไฟนี่พูดถึงอะไรบ้างนะครับอ่ะบางทีบางคนเนี่ยจุดธูปจุดเทียนเนี่ยนะบูชาพระลืมนะไปทำโน่นนี่นั่นลืมนะอาจจะก่อให้เกิดเหตุเนี่ยไฟมุงไฟไหม้ได้นะครับหรือแม้แต่ในเรื่องของอ่าการทำกับพุงกับข้าวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแก๊สหุงต้มนะหรือว่าไฟนะในหม้อ อะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีเนี่ยโอ้โห ลืมนะเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันอีกเช่นกันนะครับสำหรับชาวราศีกันย์เนาะนะครับถัดมานะพูดถึงอะไรนะครับพูดถึงการ บางทีเนี่ยเราเองอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจนะเหนื่อยล้าท้อแท้นะเบื่อเหนื่อยเซ็งสารพัดสารเพนะครับนะหรือว่าบางเรื่องเนี่ยมันจะมีเหตุเข้ามาเนี่ยให้เราเองเนี่ยนะครับน้ำตาตกในนะออกแนวโซแซดนะครับ ว่ากันไปเนาะสำหรับชาวราศีกันย์นะบางทีมันก็มีเรื่องทุกอกทุกใจกันบ้างเป็นธรรมดานะครับนะสำหรับชาวราศีกันย์ นะก็เขาเรียกว่าเตรียมเตรียมตัวรับแรงกระแทกนะรับแรงกระแทกแล้วไงต่อ เออก็มองว่าถ้าคุณเองเนี่ยมี การ เตรียมตัวรับมือนะให้เพียงพอคุณเองก็มีโอกาสที่จะ ผ่านเรื่องราวร้ายๆไปได้นะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะครับอ้าวไพ่ขึ้นเรือนะไพ่อยู่บนเรือเขาบอกว่างี้เขาก็เหมือนเตือนชาวราศีกันย์นะอย่าปล่อยให้ชีวิตมันเรื่อยๆเปื่อยๆเฉยๆแฉะๆเนี่ยนะ ไป <laughs> เออนะเออถ้าบางทีเนี่ยมันเรื่อยๆเปื่อยๆแฉะๆไปเนี่ยนะครับมันก็กลายเป็นว่าเราเองเนี่ยก็ไม่ถึงเป้าหมายชีวิตสักทีนะครับนะมันก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยช้าลงนะครับดังนั้นเนี่ยโฟกัสแล้วก็เลือกแล้วก็ลุยเลยทีเดียวนะครับอ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับ